เดี๋ยวมาแล้วอืมเรา มันถึงตอนไหนแล้วนะ
วัน
นี่ไง
นะ
มันถึงตอนเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใช่มันถึงตอนนั้นเล
ตอนเมื่อกี้นี้อะไรนะทางนี้
ย
ครูเดินออกไปแล้ว
นี่เมื่อกี้นี่นะชา คุณครูบอกว่า
แล้ว
ชีวิตเราจะหมดความหมายทันที
คุณครูบอกว่า ถ้าเราทำให้คนอื่นตายใช่ไหม
ชีวิตเรา ใช่
ถ้าเราทำคนอื่น นี่ไง คุณครูมาห้าม มาห้ามไม่ให้คนนี้ไปดึงกลับคืนมา
เออ
อืม แล้วคุณครูก็แล้วคุณ
ทุกๆคน
นี่ ฟังนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามตายเด็ดขาดนะ แล้วก็ห้ามทำให้คนอื่นตายด้วย
อืม ไอคนเด็กคนนี้ไงทำให้ไอผู้ชายคนนั้นตายเพราะเพราะเอาเลือดซอมบี้ไปใส่แผลเขาใช่ไหม
ใช่
เออในความหมายของครูก็คือ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย
อ่า
เท่ากับตายไปแล้ว อืม
เพราะถ้าเราทำให้คนอื่นต้องตาย ชีวิตเราจะหมดความหมายทันที
อืม แล้วที่ อืมแล้วทีนี้คุณครูทำ
เข้าใจไหม
แล้วทีนี้คุณครูก็ฆ่าตัวตาย โดยที่ไม่มีใครทำให้คุณครูตาย
ยิ้มยิ้มพอฉากหรือเปล่าเนี่ย
ครูพักครับ ครูครับ
อันนี้ไอไอ้
ไม่แดซูอย่าชนะ
อันนี้ห้ามไหม อันนี้ห้ามไหม
ครูเดินออกไปแล้ว
เออ
อันนี้ทำให้คุณครูตายไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันมาแล้วทีนี้ไง
ไปคนอยู่ข้างหน้าสองตัว
อืม
ไปละไปฉันไม่อยู่อยู่เองค่ะคุณครูมา
คุณครู คุณครูมาช่วยหรือเปล่า
จะใจอ่อน
อ๋อ คุณครูมาช่วย คุณครูมาช่วย
อ่อนนี่
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ย คุณครูมาช่วยพอดี แสดงว่าคุณครูรีบไปช่วย ไม่ใช่ว่าคุณครูไปปล่อยให้เด็กคนนั้นตายนะ คุณครูไปช่วยเด็ก
โห สมควรแล้วแหละเด็กคนนั้นอ่ะ
ไม่
เขาทำให้เพื่อนตายอ่ะ
ไม่ แต่ว่าเขาก็รู้สึกผิดแล้วเขาวิ่งไปแล้วเห็นไหม
อะไรอ่ะ
เขาเขายอมไปตายแล้วแสดงว่าเขายอมรับผิดแล้ว คุณครูก็เลยวิ่งไปช่วย
ฮะ
เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วอยู่เด็กเขาเข้าใจ.